มีด้วยกันทั้งหมด3คนนะครับที่หนึ่งเด็กหญิงเปรมสดาบุญประสิทธิ์นะครับนักเรียนชั้นตอนนี้อยู่ชั้นม.1 นะครับโรงเรียนเลิงนกทานะครับแล้วก็เด็กชายก้องภพในจิตนะครับแล้วก็เด็กชายกันดีดวงพันธ์นะครับสำหรับคุณครูผู้ฝึกสอนนะครับคุณครูบัญชาสาแก้วนะครับและคุณครูธัญลักษณ์สมคเนนะครับ สำหรับนักเรียนทั้งสามคนนะครับก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของ โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทานะครับแล้วก็เป็น บุตรหลานของชาวอำเภอเลิงนกทานะครับวันนี้นะครับเรามีความภาคภูมิใจนะครับที่บุตรหลานของเรานะครับได้มีความรู้ความสามารถนะครับในการตอบปัญหา ชิงถ้วยพระราชทานในครั้งนี้นะครับ
มันเห็นโดนเนี่ยมันใบโดน ขบวนฉลองถ้วยพระราชทานจากพระเทพนะครับ โรงเรียนเราได้รางวัลชนะเลิศนะครับระดับประเทศครับ ตอนนี้จะแห่ถ้วยเข้าโรงเรียนนะครับ ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ
ตอนนี้นะครับขบวนของเราพร้อมแล้วนะครับเราจะเคลื่อนขบวนนะครับ พิธีอัญเชิญนะครับและเฉลิมฉลองถ้วยพระราชทานนะครับเราก็จะเริ่มเคลื่อนขบวนจากที่ว่าการอำเภอนะครับผ่านไปรษณีย์นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาตามถนนสุทธิพรนะครับไปถึงหน้าบริเวณโรงเรียนนะครับเราจะเข้าบริเวณประตูหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเคลื่อนขบวนนะครับให้ลูกๆนักเรียนนะครับ เวลาเดินระมัดระวังนะครับตรงไหนที่เป็นน้ำนะครับเราไม่เดินลงไปนะครับ
นักเรียน700กว่าคนนะครับ โรงเรียนเรา ให้อยู่ฝนหยุดให้ แดดออกพร้อม
ตอนนี้นะครับ ขบวนของเรานะครับก็จะเริ่มเคลื่อนออกจากบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเลิงนกทานะครับ สำหรับถ้วยรางวัลนะครับเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการนะครับระดับประถมศึกษาตอนปลายนะครับก็คือป .4 ถึง 6 นะครับ ในรายการนะครับเยาวชนอยากรู้นะครับประจำปีการศึกษา 2566 นะครับที่ โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทานะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการดิษฐ์บุภามาลานะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับได้สนับสนุนนะครับในการตอบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ซึ่งโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทานะครับ นำส่งนะครับนักเรียนเข้าตอบปัญหานะครับคือหนึ่งเด็กหญิงเปรมสุดาบุญประสิทธิ์นะครับเด็กชายก้องภพในจิตนะครับและเด็กชายการดีดวงพันธ์นะครับ ฝึกสอนโดยคุณครูบัญชาสายแจ้วนะครับคุณครู ธัญลักษณ์สมคเนนะครับ และที่ปรึกษานะครับในการส่งนะครับท่านผู้อำนวยการดิษฐ์บุภามาลานะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทานะครับที่สนับสนุนให้ลูกๆนักเรียนนะครับได้ทำกิจกรรมดีๆนะครับรวมถึงกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับเป็นกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการระดับประถมศึกษาตอนปลายนะครับในรายการเยาวชนอยากรู้ประจำปีการศึกษา 2566 นะครับ ซึ่งนักเรียนของเรานะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับพร้อม รับถ้วยนะครับพระราชทานนะครับของสมเด็จพระ
ป.1 นะครับเนี่ย เฉพาะป.1 ครับนี่
เทพรัตน์ขออภัยครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเป็นผู้พระราชทานรางวัลให้นะครับซึ่งโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทานะครับได้เข้าเฝ้านะครับรับ
ป .2 ครับ เนี่ยป .3 ครับ ป .4 ครับ
ถ้วยพระราชทานนะครับในวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะครับที่ผ่านมานะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการเด็กบุภามาลานะครับพร้อมด้วยคณะครูนะครับ เข้า
ป.5 ครับ
รับถ้วยพระราชทานถ้วยรางวัลนะครับณวัง อาจารย์คุณนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้นะครับเราจัดงานใหญ่นะครับเราก็เลย
นี่ป .6 ครับ
การเฉลิมฉลองนะครับถ้วยพระราชทานนะครับ
เสยผมเสยผม นั่นว่าตัว อันนั้นก็เป็นขบวนแม่บ้านนะครับ ขบวนกลองยาวนะครับ นักเรียน740กว่าคนนะครับ กับผอ.ต้นนะครับเป็น ตากล้องฝ่ายโดรนนะครับ
ซึ่งในวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการดีสุภามาลานะครับพร้อมทั้ง คุณครู บัญชาสายแก้วคุณครูธัญรัตน์ตุมคเนนะครับคุณครูนาฏลีวงศ์ศิลพัฒน์นะครับคุณครูพิเลียกุลสิงหลา และคุณครูเจษฎาเจียวเจริญกุลนะครับได้เข้าเฝ้าละอองพระบาทนะครับ สมเด็จพระเทพ สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับเพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลชนะเลิศนะครับพระราชทานถ้วยรางวัลนะครับ ใน รายการเยาวชนอยากรู้นะครับณวังสระปทุมกรุงเทพมหานครที่ผ่านมานะครับท่านผู้อำนวยการก็นำคณะครูนะครับเข้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลนะครับ
เป็นแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าโรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นโดรนของผอ.ต้นนะครับ ตากล้องประจำโรงเรียนนะครับ แต่เป็นผอ.โรงเรียนอื่นนะครับ
วันนี้นะครับโรงเรียนอนุบาลนะครับเลนนกทานะครับนำโดยท่านผู้ว่าการอิบุภามาลานะครับท่านรองเมธีทวีโชคนะครับรวมทั้งคณะครูโรงเรียนอนุบาลเลนนกทานะครับรู้สึกมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ลูกๆนักเรียนของเรานะครับมีความรู้ความสามารถนะครับในการตอบปัญหาทางวิชาการนะครับชิงถ้วยพระราชทานนะครับในรายการเยาวชนอยากรู้นะครับของ
สูงนะครับ
ซึ่งตัวแทนนักเรียนนะครับ ตัวแทนนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับเด็กหญิง เปรมสุดาบุญประสิทธิ์นะครับเด็กชายก้องภพในจิตนะครับเด็กชาย กันปีดวงพันธ์นะครับคุณครูผู้ฝึกสอนนะครับคุณครูบัญชาสายแก้วและคุณครูธัญลักษณ์สมคเนนะครับเป็นผู้ฝึกสอนนำลูกนักเรียนนะครับเข้า ตอบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับขบวนเชิญถ้วยพระราชทานนะครับเชิญส่งถ้วยพระราชทานนะครับก็ ขอขบวนนะครับเข้าสู่บริเวณ โรงเรียนอนุบาลนกทาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนท้ายขบวนอยู่ หน้าเทศบาลเลยนะครับนะครับเราได้มีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะครับส่วนพระเกียรตินะครับ
พิธีกรประจำโรงเรียนนะครับ อาจารย์ยง <laughs> ยิ้มเนี่ย เอาสวยอยู่ดอก
ครับขณะนี้นะครับโรงเรียน ครูเพื่อนทางนะครับได้ ขบวนนะครับได้เดินทางเข้าสู่บริเวณ โรงเรียนการทำเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับ หลายคนยังอยู่หน้าบริเวณขบวนอยู่เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ
โอ้ยแหล่ไอ้แหล่
ในการ ในสิ่งของได้ สู่ เราได้มีการปรับเปลี่ยนให้ขบวน ผู้การ ขบวน
ท่านนายกวุฒิชัยวงศาเวียงตลอดจนผู้นำชุมชนนะคะต่างๆก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ เรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะนั่งประจำที่เลยนะคะ ต่อด้วยขบวนนางรำนะคะนำโดยท่านรองนาฏรีวงศ์ศิลพัฒน์นะคะและก็คุณครูขวัญตาสมคะเน ผู้นำชุมชนนะคะ คณะนางรำดาวจรัสฟ้านะคะที่มาช่วยโรงเรียนอนุบาลนกทานะคะ ขณะนี้ถ้วยอัญเชิญรางวัลชนะเลิศนะคะพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ถึง พื้นที่แล้วนะคะ
ไป
ขอ ลำดับแรกนะคะโดยการนำกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพอัญเชิญ เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ ตามด้วยพานเกียรติบัตรพระราชทานนะคะ ซึ่งเราได้รับพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ อัญเชิญโดยคุณครูสุพลแดงมณีหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลและคุณครูประภาพันธ์แดงมณี ค่ะ ต่อด้วยท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้อำนวยการดิตบุภามาลาผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา อัญเชิญด้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ตามด้วยพานพุ่มสักการะนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ถวายความเคารพด้วยการโค้งคำนับนะคะสำหรับสุภาพบุรุษและถอนสายบัวสำหรับสุภาพสตรีตามสากลนิยมค่ะ